ขออนุญาตใช้มือนะคะ ยายจ๋าจะทำน้ำใต้ต่อนเป็ด เป็ดเชอรี่อะเนาะ ขออนุญาตใช้มือเด้อเพื่อนๆ ล้างแล้ว เครื่อง เพราะว่าเป็นหยังยายจ๋าถึงทำวันนี้เลี้ยงกับข้าวให้เด็กๆ เนาะค่ะ ยายจ๋าจะกลับบ้านแล้วนะ และก็รวมถึงพ่อบ้านน้าแจ๋วเพื่อนยายจ๋ายายโก้เขาเป็นวันเกิดด้วย ยายจ๋าก็ถือโอกาสวันนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ยายจ๋าจะกลับไปอยู่บ้านแล้ว ไม่ได้มีอะไรนะคะ ไม่ได้ทะเลาะ ไม่ได้อะไรค่ะ มันถึงเวลาของเขาเนาะค่ะเพื่อนๆ มันถึงเวลานะคะ เป็ดตัวใหญ่ๆ เลยนะคะ เป็ดเชอรี่อะนะเพื่อนๆ เนี่ย ดูเนื้อ ทำตอนใหญ่ๆ เลยนะคะเพื่อนๆ ยังไม่ได้ใส่เครื่องก็หลายอย่าง ขออนุญาตใช้มือเด้อ คุเลงคุเลงค่ะ ยายจ๋าขออนุญาตใช้มือ ยายจ๋าขออนุญาตใช้มือนะคะ นี่ เพราะว่ามันจะได้เข้าเครื่อง ยายจ๋าคลุกก่อนนะคะ คลุกก่อนแล้วสิไปใส่หวดเนาะค่ะ บ้านเฮา คลุกก่อนแล้วค่อยไปใส่หวด เหมือนสีจะแดง อันนี้ยายจ๋าซื้อพริกแกงแล้วก็ตำพริกใส่อีกนะคะ เพราะว่าเป็ดโตนี้น้ำหนักเพิ่นอยู่ประมาณ 3 กิโลเพื่อนๆ แล้วยายจ๋าก็เอาตีนไก่ใส่อีกนะคะเพื่อนๆ ตีนไก่ เครื่องในแล้วก็ตับใส่อีกนะคะ เราก็บ่ได้เน้นอย่างเดียวเนาะค่ะ เดี๋ยวผักยายจ๋าก็เนี่ย เราจะมีหลายๆ อย่างอยู่นะคะเพื่อนๆ เพื่อนยายจ๋าเขาจะมาทำลาบหมูนะคะ แล้วยายจ๋าจะให้เบิ่งว่ายายจ๋ามีหยังแน่ โอ๊ย มือ นี่นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นเป็ดสองตัวนะคะเพื่อนๆ ที่จริงเราตั้งใจว่าเราจะอบปี๊บหรือว่าอบโอ่งอบปี๊บ แต่ทีนี้ฝนมันตกเพื่อนๆ เลยเปลี่ยนแผนใหม่นะคะ อันนี้ก็สองตัวนะคะเพื่อนๆ เนี่ย ขออนุญาต เนี่ย แบบบิ๊กๆ ใหญ่ๆ เลยค่ะ เราจะทำแจ่วเปรี้ยวกินเลย ต้มแบบพะโล้แล้วก็ทำแจ่วเปรี้ยวกินเลยนะคะเพื่อนๆ ตัวละ 3 กิโลนะคะ สามตัว เมนูก็จะเป็นน้ำใต้ต่อน แล้วก็พะโล้เป็ด แล้วก็จะมีตำทะเลเนาะค่ะ ให้เด็กๆ กินกันเนาะค่ะ ถือว่ากินข้าวเลี้ยงแล้วก็จัดงานในมื้อเดียวกันแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ส่งยายจ๋ากับพ่อบ้านเนาะค่ะ เป็นอย่างที่มันเป็นครอบครัวแล้วก็เป็นความผูกพันเนาะค่ะ เจ๊กับเฮียเขาก็ซื้อขนมเค้กให้ยายจ๋าด้วยนะคะเพื่อนๆ เป็นขนมเค้กก็หลากหลายเนาะค่ะ เดี๋ยวยายจ๋าจะเก็บรวบรวมภาพมาให้เพื่อนๆ ได้ดูกันนะคะ